สวัสดีครับอยู่ผมครับณพัช.ต Channel ครับ วันนี้จะมารีวิวรถนะครับ อันนี้เป็นรถใหม่นะครับ เพิ่งซื้อมาครับ ตอนแรกว่าจะแกะตอนที่ยังไม่แกะนั่นแหละ แต่ไม่มีที่ถ่าย เป็นโตโยต้า อันนี้ก็เอามาทำรถขนอะไหล่นะครับ เราจะลองเปิดให้ดู ก็ถ้าเปิดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็มีร้านด้วย เสียงดังมากเลย เดี๋ยวลองทำให้ดู ต้องถอดร้านออกครับ แล้วก็จะมาแต่งใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ดูไปเป็นรถใหม่ก่อน เราจะลองขนอะไหล่ให้ดูนะครับ ขนอะไหล่ก็จะประมาณนี้ครับ เอาหัวใส่ได้ อันนี้เป็นสเกล1/24ครับ แล้วแต่ใครจะขนนะ บางคนก็ขนเยอะกว่านี้เพราะว่ามีอะไหล่เยอะ อันนี้มีนิดเดียว ก็เลยขนแค่นี้ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวมาต่อ EP หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ